ปลายปีนี้มีงานเทศกาลดนตรีช้าง Music Connection Presents Bangkok Fest มีศิลปินอันดับต้นๆของเมืองไทยไปร่วมโชว์กันเพียบนะไล่ชื่อทั้งหมดเวลาคงไม่พอนะครับ งานจะจัดขึ้น 26-27 ธันวาคมนี้ งานดีๆแบบนี้ครับ วู้ดดี้ก็เลยจัดบัตรมาแจกให้พี่น้องชาวไทยทั้งสตูดิโอคนละ2ใบ คนละ2ใบเข้างานได้2วัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ Facebook ของ Bangkok Fest นะขอบคุณ Bangkok Fest ด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนี้ เขาเพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อเสาร์ที่แล้วครับ และตอนนี้เขาก็มาเป็นแขกรับเชิญของ Woody ด้วย แน่นอนเขาไม่ได้มาคนเดียว แต่ว่าพาภรรยาสุดสวยของเขามาด้วย ขอเชิญสามีภรรยาตูน-ก้อยครับ ดีใจมากดีใจมากดีใจมาก เขารอคอยทั้งคู่นะครับ ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งสู่ Woody Show ตูน-ก้อยครับ เชิญเลยครับ จริงๆเพิ่งไปงานแต่งงานของทั้งคู่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไง
ยังอยู่ในงานค่ะยังไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่ในงานทั้ง3วันเลยพี่นั่งไกลจังเลยเข้ามาใกล้ๆนิด
ใช่ไหมฮะ
ได้
นึงได้ไหมคะ
โซฟามันตัวใหญ่ดีก็เลยคิดว่าใช้ให้คุ้มนะ
อ๋อ ใช้พื้นที่ให้คุ้ม
จะบอกว่าวู้ดดี้ไปตั้งแต่เมื่อหัวค่ำสงสารทั้งคู่มากเพราะว่ารู้ไหมครับว่าทั้งคู่ยืนอยู่ตรงนั้นเกือบ4ชั่วโมงครับ ไม่ยอมปล่อยให้ใครก็ตามที่มาเข้าคิวเนี่ยเดินเข้างานโดยที่ไม่ได้ถ่ายรูปกับทั้งคู่ แต่วู้ดดี้ได้มีโอกาสถ่ายเซลฟี่กับก้อยตูนตอนท้ายพี่ก็แบบได้ช็อตเดียวชึก
ค่ะ
ประมาณนี้ตาขายไปข้างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วงานวันนั้นเป็นงานที่หลายคนประทับใจมากก้อยกับตูนคงจะจดจำวันนี้ไปอีกยาวนานนะครับเราขอมาทวนกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกคนที่ไม่ได้ไปได้มีโอกาสเห็นบรรยากาศว่าเป็นยังไงเริ่มมาตั้งแต่ขบวนแห่ขันหมากที่ทุกคนจะได้เห็นตูนเนี่ยทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นเช่นตูนบอกรักก้อยยาวมาก
อือฮึ
ลุงตูนรักอาก้อยไหมครับ
ลุงตูนรักอาก้อยมา
ก้อยได้เห็นหรือยังกับภาพเนี้ยไม่ได้เห็นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนแห่ขันหมากก็ต้องเข้าไปเหมือนหลบตัวตามประเพณีคือเจ้าสาวจะยังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด่านไหนยากสุดอะตูน
ด่านไหนยากที่สุดด่านกลางๆแล้วก็มี9ประตู
ครับ
ประตูนี้ประมาณประตูที่4อะไรเงี้ย มีกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็เป็นรอยลิปสติกรอยจุ๊บครับ ประมาณสัก10อัน แล้วให้ เขาให้ผมทายว่าอันไหนคือของก้อย
แล้วพี่ทายถูกไหม
เขาก็ให้3ทีแล้วนะครับ ไม่ถูกเลย
เพื่อนมาเล่าให้ฟัง เพื่อนมาเล่าให้ฟังทีหลังว่ารอยที่พี่ตูนเลือกอะค่ะคือรอยจูบของแม่ก้อย ก็ยังใกล้เคียง
ใกล้เคียงโอเค อย่างครอบครัวเดียวกันต่อจากนั้นเนี่ยเป็นพิธีมั่นนะครับเจ้าสาว บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ
ก้อยจะร้องไห้ตั้งแต่จังหวะที่ก้อยเดินเข้าไปแล้วเห็นภาพสองครอบครัวนั่งรอก็อยู่ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแบบสำหรับก้อยในวันนั้นมันเกินจริง เกินที่เราเคยนึกฝันไว้ทุกอย่างเลยค่ะ
พิธีการสุดท้ายในช่วงเช้าก็คือพิธีส่งตัวเข้าห้องหอจะมีเฉพาะญาติผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะได้เข้าไปเห็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในตอนนั้นแล้วเราก็ได้เห็นภาพคุณภรรยากราบเท้าคุณสามีด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปกติเขากราบกันไหมคะ
เขาบางคนอาจจะกราบ
ตบมือนี่คือกราบเหรอคะ
ใช่ไหม คือตบมือนี่คือเขาปลื้มและชื่นชมมากที่เห็นภาพนี้เขาอธิบายไหมครับว่ามันคือยังไง
คุณป้าบอกว่าคนโบราณเขาถือว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า เราก็คือเหมือนกราบ เพื่อที่จะให้ความเคารพให้เกียรติ กับคนรักของเราเสร็จแล้วเนี่ยก็ ให้ลงมานอนที่เตียงแล้วจับมือกันแล้วก็มองหน้ากันเพื่อที่จะไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องราวจะเจออะไรมาก็ขอให้นึกถึงวันนี้ขอให้ทุกครั้งก่อนนอนเราจับมือกัน แล้วก็มองหน้ากันก่อนนอนแล้วก็หลับและตื่นไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนที่ลงนอนเห็นมีกระซิบมีการคุยอะไรกันนะครับตอนนั้น
ผมไม่ได้บอกว่าเขินนะอะไรเงี้ยนะฮะ
แต่ก้อยน่าจะบอกว่าเราหลับกันเลยไหม
ง่วงมาก แล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนในวงการบอกว่า น้ำตาแตกกันทั้งงาน คือตอนที่เปิดคลิปเซอร์ไพรส์
เวลามีน้อย ฉันขอใช้มันอย่าง
เป็นเพลงพิเศษที่พี่ตูนแต่งให้กับก้อยและ MV ก็เป็นซอมบี้ที่คุณไปแอบถ่ายมาด้วยแล้วก็ไม่บอกภรรยาเลย
ไม่มีทางครับไม่มีทางบอกครับคือเราตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เขาครับทีมงานก็ต้องไปตัดตัวแบบตัวหลอก ที่แบบที่เป็นอย่างที่เราวางแผนกันให้เขาดูไปตลอดจนแบบถึงวันแต่ง
แล้วทำไมต้องเป็นซอมบี้ตูน
คือช่วงโควิดนะครับที่หยุดไป 6-7 เดือนนะครับ คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและใช้ชีวิตรอดกันมาได้ก็คือการดูซีร
ดูหนังซอมบี้
ีส์ซอมบี้เกาหลีอะไรเงี้ยครับ ไอเดียซอมบี้มันผุดขึ้นมาระหว่างที่ผมวิ่งสักวันหนึ่งนะครับมันมีชื่อเพลงละเวลามีน้อยคอนเซ็ปต์เพลงมันคือ เราจะไม่เสียเวลาไปกับถ้าเรารักใครเราจะอยู่กับใครเนี่ยเราจะไม่เสียเวลามาทะเลาะกันละ เราจะถ้าทะเลาะกันก็หายเร็วๆเราจะไม่ใช้เวลาที่เรามีน้อยอยู่แล้วเนี่ยในโลกใบนี้ไปอย่างแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ทะเลาะกันโดยไม่จำเป็นละ เราจะใช้อย่างมีคุณภาพที่สุดอยากให้เพลงนี้เป็นมากกว่าเพลงแต่งงาน อยากให้เป็นเพลงที่อยู่กับช่วงวันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตด้วยกันคอยเตือนสติกันอยู่เสมอ
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดมากเลยครับ บางคนร้องไห้ตามแล้วก็อาจจะไม่รู้ตัวเนาะตอน moment นั้นที่ทุกคนเห็นและรู้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของก้อยทุกคนก็ฟังเนื้อเพลงและฟังเนื้อหาและทำให้ทุกคนรู้เลยว่าความรัก ที่เรามีต่อใครก็ตามในโลกใบนี้ <clears throat> มันควรจะบอกเขา ทันทีความรู้สึกที่มี จะไม่มีอะไรค้างคาเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าเราจะตื่นมาแล้วจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าชาติหน้า เนาะดังนั้นเราต้อง อยู่กับคนที่เรารักหรือว่าให้เวลากับคนที่เรารักอย่างเต็มที่นะครับแต่ใน moment ที่เราได้เห็นคลิปซอมบี้คนก็เลยถามไงว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันต้องมีคลิปอะไรก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอ่ะ
ด้วยนิสัยก้อยอ่ะก้อยก็เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์แล้วก็ตั้งใจที่จะแบบเซอร์ไพรส์พี่ตูนเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าโดนเซอร์ไพรส์กลับมาก่อนก็เลยภาพนั้นก็เลยไม่มีใครได้เห็นค่ะว่าก้อยทำอะไร
มันคืออะไรครับภาพนั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็คือ ก้อย จะเล่นกีตาร์เราร้องเพลงให้พี่ตูนถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเซอร์ไพรส์ใน VTR ให้เขาเห็นแล้วกันว่า เราจะตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เขานะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าโดนซอมบี้ เซอร์ไพรส์กลับซะงั้น
งานแต่งทั่วไปเนี่ยจะมีการตัดเค้กแต่ว่างานของเราไม่มีนะครับทุกคนก็รอดูตอนนั้นใช่ไหมว่าเอ๊ะเค้กมันจะมาประมาณไหนไม่เห็นเค้กในงานเลยปรากฏว่าทั้งคู่ตั้งใจเลยที่จะออกสตาร์ทไปพร้อมๆกันโดยการ เปลี่ยนรองเท้านะเป็นรองเท้าผ้าใบ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งออกจากงานนะครับ ชอบซีชอบ moment นี้มากเลยอ่ะ
คือ เราก็คุยกันเนาะว่าถ้าจะมีการตัดเค้กเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่
เขิน
ดูแปลกดูไม่เข้ากับเราทั้งคู่พี่ตูนก็เลยคิดไอเดียเรื่องการวิ่งขึ้นมา
ดูไม่เข้ากันสุดๆ คือถ้าผมเปรียบเทียบการแต่งงานมันก็เหมือนการ ออกเดินทาง ร่วมกัน การเดินทางที่เราชอบคือเราชอบวิ่ง
วิ่ง
มันก็เหมือน รายความหมายมันเหมือนอาจจะเหมือนมาราธอนสักมาราธอนยาวๆที่เราสองคนจะต้องวิ่งไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยโดยคนที่ปล่อยตัวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพ่อกับแม่ของทั้งคู่อะไรเงี้ย ครับ
ขนลุกเลยตอนนั้นตอนที่ออกสตาร์ทแล้วมีพ่อแม่มา
ใช่ใช่
ปล่อยตัวทั้งคู่เลยช่วง
ใช่ค่ะ
after party เนี่ยมีเสื้อของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่ทำขึ้นมาพิเศษเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะเสื้อยืดวงล็อกที่เป็นวงของเรา
เสื้อทัวร์ไง
เสื้อทัวร์อะไรเงี้ยค่ะ
ที่มีตาราง ทัวร์ว่า วันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปไหนอะไรเงี้ย
ของก้อยกับพี่ตูน ก็เลยเปลี่ยนเป็นเหมือนแบบ วันแรกที่เจอกัน วันที่พี่ตูนไปส่งเพลงที่แฟตวันที่พี่ตูนขอเป็นแฟนวันสำคัญต่างๆของเราที่ไปด้วยกันตลอด 10 ปีที่ผ่านมา
ในรอบ 10ปี ครับ
ก็เลยออกมาเป็น เสื้อยืดตัวนี้
วันนั้นพี่วูดดี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่
ได้
ครับ
ได้ครับไม่ได้ไม่
ไหมคะ
เพราะว่าทุกคนไม่ได้ทุก
ได้
ใช่ใช่
คนที่อยู่ตรง after จะได้แล้วเราก็จะแบบ
โอ
เป็นแบบ limited
แจก
้
มากๆแต่ว่าวันนี้เอามาให้ค่ะ
โอ้ เย้ ขอบคุณมากครับดีใจ
ตัวนะ
เราได้เสื้อก้อยตูนละนี่ ดีไหมดีไหม แล้วมีนี่เลยนะ มีวัน
10 ปีที่รอคอย
นี่เจอกันตั้งแต่นู่นเลย10 ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ตูนให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าหลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะมีลูกทันทีเลยนะครับก็อยากจะถามว่าแล้วคืนนั้นทันทีเลยไหมครับพี่ตูน
ทันทีฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่ หลับหมายถึงหลับทันที
อะไรทันทีครับ
หลับครับ เหนื่อยมากเลยครับ
วางแผนไว้หรือยังครับว่าเราจะทันทีขนาดไหนพี่ตูนเรื่องลูกเนี่ย
ก็บอกก้อยว่าถ้ามาได้ก็มาเร็วได้ก็ที่สุดก็ดีครับ
บอกก้อย
ใช่ใช่ก็ใช่ใช่แบบ
ของอย่างนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนเดียวนะคะพี่ตูน
ไม่หมายถึงเราวางแผนกันไว้ว่าเราก็ คิดว่าเรามีพร้อมที่จะมีแล้วครับ
หายเหนื่อยเมื่อไหร่ทันทีเลยนะครับตูนครับ
ครับผม รับทราบไปปฏิบัติครับ
เชื่อว่าทุกคนจะรอดูว่าลูกของแม่ก้อยกับพ่อตูนหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับวู้ดดี้ก็เลยเอาภาพของทั้งสองคนมาจำลองให้ดู ภาพจากงานแต่งล่าสุดดีกว่าล่าสุดที่เราเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับภาพนี้เราเอาภาพทั้งสองคนมาจำลองให้ดูกันว่าถ้าก้อยตูนมีลูกชายหน้าตาจะ
จริงเหรอ
ประมาณนี้ครับ
รออยู่นะ
น้องชื่ออธิชวินนะอธิวรากับรัชวินอธิชวินนะน่าจะได้พ่อมาเยอะ
มีชื่อแล้วด้วย
รออยู่นะ
ในเรื่องหนวดและเครา มีเบาๆเห็นไหมเห็นไหมมีเบาๆแล้วถ้าเป็นลูกสาวนะครับวูดี้ขอตั้งชื่อให้น้องก่อนแล้วกันว่าน้องรัชวรานะครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับ
โอ้โห โอ้
น่ารักนะน่ารักนะ
แลดูฝรั่งมากเลยนะคะ
น่ารักมากๆเลยนะครับ
ถ้าได้แบบนี้นี่ก็คือดีใจมากนะคะ
วูดดี้รู้ว่าตอนนี้ก้อยและตูนมีทุกอย่างแล้วนะครับแต่วูดดี้อยากมีส่วนร่วมในการสร้างครอบครัวในฝันของก้อยและก็ตูนรู้ว่าตูนอยากให้ก้อยเป็นภรรยา ทำกับข้าวอร่อยๆใช่ไหมและตูนก็ชอบกินอาหารไทยมากนะครับวูดดี้ก็เลยขอมอบ คอร์สเรียนทำอาหารไทย สุดพิเศษ private class จากร้านอาหารไทยระดับมิชลินอย่าง
ว้า
Blue Elephant สาขาภูเก็ตให้ก้อยไปเลยครับ
ว
อยู่จะต้อง
พี่วูดดี้ตั้งใจจะไปเรียนที่นี่อยู่แล้วเพราะว่า
เหรอ
มีวันหนึ่งไปทานข้าวกันที่นี่แล้วคุณแม่ที่เป็นเจ้าของร้านแล้วเป็นเชฟด้วยอ่ะมาบอกว่า
ใช่
จะมาอยู่ภูเก็ตใช่ไหมมาเลยเดี๋ยวแม่สอนทำอาหารให้อะไรเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตูนจะได้กินอาหารไทยปีหน้านะครับจากฝีมือของก้อย ยังไม่หมด
ค่ะ
ยังไม่หมด ไม่รู้ว่าทั้งสองได้วางแผนฮันนีมูนเอาไว้บ้างหรือยังนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะครับวู้ดดี้ว่าเที่ยวเมืองไทยก็แล้วกันวู้ดดี้เคยไปเที่ยวที่หนึ่งนะครับชอบมากบรรยากาศดีมากๆก็เลยอยากจะให้ก้อยกับตูนได้ไปใช้เวลาพักผ่อนนะครับที่นั่นบ้างวู้ดดี้ขอมอบนะครับที่พัก Six Sense ที่สมุยเป็นของขวัญให้ทั้งคู่ได้ไปฮันนีมูนกันครับ ไปทำทันทีนะครับตูน
พี่วูดดี้
<laughs> ขอบคุณตูนและก้อยที่มาแชร์เรื่องราวความรักกับเราก้อยตูนคือสามีภรรยาที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆนะครับพวกเราเนี่ยเฝ้ามองดูแล้วก็ ติดตาม ทั้งคู่มาตั้งแต่วันที่เริ่มคบกัน วิ่งด้วยกันที่สำคัญ ทำสิ่งดีๆให้สังคมไปด้วยกัน นะมาถึงวันนี้นะวันที่คุณกำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับเราดีใจที่ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับก้อยและตูนในวันนี้ครับ
เช่นกันค่ะ